สวัสดีค่ะ
มันมาเอาว่ะ
ช่องสาวส่าพาเลาะนะคะ
ทั่ววัด
วันนี้เราจะไป
อุ้ยเจ๊ฝั่งนั้นสวยมาก
เขาสามมุขนะคะ
เจ๊ฝั่งนั้นสวยมาก
นี่นะคะ ว่าพี่เปียกกระทายแกในเปียกหมูเลยใช้ลิงก็ได้อะ นี่ไปดูกันค่ะ
อุ้ยมันมาแล้ว
ตะผัก ตะผักนะ
มันนี่มึงไม่สนใจกูเลยเหรอ ลิงเจ๊กเจ๊ก
เอามันวางลงแล้วเนี่ย
เหรอ แต่สวยมากเลย อุ้ย
อันนี้แหละเขา เอาจะมาเดให้ลิงอยู่ว่าจะลงเนาะ
มันขึ้นอีกอยู่นั่น
แม่น ถ่ายลิงเลย
เออ
นั่นไงทำไมเขากล้วยมาทิ้งไปมั่วตัว
เขาโยนให้เลยไง
ไม่เห็นมีมา
เดี๋ยวมันก็ลงมา
นู่นข้างหน้า
เพราะมันอยู่โน้น
มันเอาวางไว้หน้ารถได้ไหม นั่น เอาวางไว้หน้ารถ
เอาโต
มันไหล
มันอิ่มแล้วปะ
จะไปใส่
มึงมีมาถิ่มใส่รถกูเห็นอย่างวัน
ถามเอ้ย
เอาแขวนได้ไหม
เอาไปให้ข้างบน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ตรงเนี้ยดูเต็มอยู่มันไม่มีเอาเลยมันก็งงอยู่นะ นี่มันโดดเลยว่ะพัด
มันอยากหยอกคน
มันโดดใส่รถขนาดเลย
ลบต่อกัน
นี่ถ่ายลิงตัวนั้นให้พี่หน่อยนะลิงตัวที่มันกินอยู่นะ
จะตัดต่อบ่
อืม อยากตัดต่อเป็นไง
เพื่อถ่ายลิงจะอะไร ไม่เห็นมีลิง
เออ
นี่ดิ เอาละคันนี้มึงคือบ่ขยับนี่
นี่ไงมันวิ่งมาแล้ว
เอา เรียกไว้
ไม่เอา
เรียกไว้
ถั่วไหม
นี่วิ่งเลย
ถั่วไหม
ไหนมันอยู่ไหน
มึงกินถั่วไหม ถั่วไหม
กล้วยด้วย
เจ้มันมาแล้วมาเอา
เว้ย
ย่านนี้อย่างเดียวเนี่ย
มันมีลูกนะพัดถ่ายรูปมัน นี่ กล้วยมาเร็ว
มันไม่เอา เจ้เจ้ายุดตัวข้างบนมาแล้วตัวข้างบนมัน ตัวข้างบนมันดุ
คิดว่ามันอิ่มหรือเปล่า
เอา
ลิงลิง มันก่อนจะไกลไป คนเป็นวีคนนะไม่เงี้ยมากินเลย
เดี๋ยว นี่ไม่ขึ้นหลังคาเลยกับลูก
ไม่มีตัวไหนมาเล่นกับเราเลย
นั่งกินของเรา
เอาตัวย้ำกับปอมาสิมันบอกมันก็ว่ามา
เอ็นไปเนาะมาเนี่ย
มันได้แค่นี้ ได้แค่นี้ปะ
มีหอดแกง
เรียกไว้
ใส่ล่ะ
นี่ไง ลิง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 
ลิงลิงลิง ทำให้กระโดดได้นี่เลย
โม่กระโดด
ลิงลิง
เจ๊มันพ่อของเขาจะโต
ไม่ได้ซื้อกินเองนะบอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตุย
นั่งทาน
ตุย
ก็มันเนินดัน
ตุยเจ๊ดัน
ปล่อย
หาไม่ได้ อันนี้ก็บอก นั่นนั่นลิงตอนนั้นนั่งอยู่น่ะ พี่นั่งจะสบายใจ
เอามาหนีก็ดู
นู่น
นี่ไง โอ้
เอาวะเอา
มันยากแล้ว
ลิงยานระดับลิงยานอ่ะ
ก็ต้องพิจารณาเลย
คนน่ะมันคือมึนเลย
นู่นทางขึ้นจุดชมวิว มันจะร้อนไหมเราจะขึ้นไหม
ปวดขาจะไปจอดแล้วนี่หง
ปวดนะ หันเบา
มันสายหัว
หันเบา
เอาเถอะ
ตุ๋ยหันเบาเรื่องออกกำลังกายไหมเราเดินขึ้นไหมมันร้อนมันปวดขา
มาครับนี่โดดนั่นน่ะ
ซื้อกินเองกันเดี๋ยววะ
เด็กกล้วยไข่
คาดปูไหม
เออ สวยมากเลยข้างล่างอ่ะวัน เอา มันมีสองกล้องด้วย เรากินผลไม้แล้วเราไปส่องกล้องรู้ไหมเราไปเที่ยวไหม
งงจากฝรั่ง
ก็น่าจะหมดแค่เนี้ย
เอาแต่คือว่าลิงหลายทางหลาย
เออนายบอกเยอะ
มันไม่อิ่มเลยวะ
ไม่ก็ไม่เห็นเยอะไงแล้วก็ไม่เห็นมัน
คือคนกินกล้วยเต็มเลยไม่เห็นสีขาว
เออเห็นไหมคนกล้วยเยอะมากแล้วมันไม่มีลิงอ่ะเข้าใจปะ มัน
พอแล้วไปไทยเนี่ย
ทางลงไง ไม่ใช่คือมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้อ่ะ
เรื่องว่าของกินเพียบเลยว่ะคนทิมเลยทิมไหมว่าแล้วทิมลงไป
คนว่าง คนว่าง
ไอ้เทียนมากิน ทิมแล้ว
ถั่วฝักยาว
ทิมแล้วที่ว่า
มันบอกกินดอกมันหมด
มันกินแต่บักม่วงก็เหมือนบักแตงโม
มันอิ่มแล้ว
มันร้อนปะ เออดูของกินเยอะมาก
ในกล่องเพาะมีแนวขา